มอเตอร์พัดลมเสียสองตัวเลยนะครับ แบบนี้เครื่องเกือบพังนะครับนี่ ได้เวลาเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ คันนี้ก็น่าจะเปลี่ยนมาแล้วรอบนึงอ่ะ ดูว่ามันไม่ใช่ของตรงรุ่นเนาะ ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ กับ Nissan Cefiro เอ สามสาม ครับ รถนิสสันนะครับ มันจะมีสติกเกอร์บอกนะครับ Air Conditioner นะครับ มันจะบอกปริมาณน้ำยาแอร์นะครับ ปริมาณน้ำมันคอมให้ด้วยนะครับ คันนี้ Nissan Cefiro เอ สามสาม เขาบอกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ น้ำยาแอร์ใช้เจ็ดขีดนะครับ หรือว่าเจ็ดร้อยกรัมเนาะ น้ำยาแอร์เจ็ดขีด น้ำมันคอมสองร้อยซีซีนะครับ รถนิสสันบางรุ่นนะครับ มันจะไม่มีตาแมวหรือว่าไซการ์ดให้ดูนะครับ เราก็ดูปริมาณน้ำยากับแรงดันที่เกจวัดเป็นหลักนะครับผม ต่อกันอีกคันนะครับ คันนี้ Nissan Cefiro นะครับ เอ สามสาม คันนี้ลูกค้ามาตอนแรกจะมาเช็คแอร์นะครับ มาทำแอร์เนาะ ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ความเย็นหายนะครับ ตอนมานี่คือน้ำเดือดเลยนะครับ น้ำเดือดสาบกลิ่นไหม้เลยนะครับ ผมก็ตรวจเช็คละนะครับ มอเตอร์พัดลมเสียสองตัวเลยนะครับ มอเตอร์พัดลมไม่ไม่ยอมหมุนนะครับ มอเตอร์ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ของ Cefiro นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็น เจ สามเอ็ด นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นเทียน่า เจ สามเอ็ด นะครับ มันจะไม่มีปลั๊กนะครับ มันจะไม่มีสายไฟนะครับ แต่ถ้าเป็น Cefiro เนี่ย มันจะมีสายไฟนะครับนี่ นี่คือของเก่านะครับ นี่ครับ นี่คือพัดลมของใหม่ที่ใส่ไปนะครับ มันจะมีตัวหนากับตัวบางนะครับ สองตัว ด้านฝั่งคนนั่งจะเป็นตัวหนานะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นตัวบาง อันนี้คือพัดลมมอเตอร์ตรงรุ่นที่สั่งกรุงเทพมานะครับ อันนี้เป็นเป็น part ของ เอ็น เอส เค เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเกรดดีหน่อยเนาะ อันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยละ เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับ เติมน้ำยาแอร์ น้ำมันคอมก็แห้งนะครับ ก็แวกเติมน้ำมันคอม น้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยละ อาการต่อมานะครับ อาการต่อมา รถไดสตาร์ทไม่วิ่งนะครับ ไดสตาร์ทเสีย ผมก็จัดการยกลูกเชียงกงให้เลยนะครับ เพราะว่าถอดมามันก็ข้างในก็เสียเสียเยอะเนาะ ก็เลยจัดการยกลูกให้เรียบร้อยละ ตอนนี้ก็บิดกุญแจทีเดียวติดนะครับ ของเก่าจะบิดกุญแจมาสามสี่รอบนะครับ กว่ามันจะติดอ่ะ บางทีก็ตกใจเหมือนกันนะครับ บิดกุญแจรถไม่ยอมติดเนาะ อาการต่อมานะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงเสีย นี่ สองข้างนะครับ เปลี่ยนให้เรียบร้อย อันนี้คือตัวใหม่นะครับ นู่นอีกตัวนู่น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 ก็ของใหม่นะครับ จัดการใส่ให้เรียบร้อยละ เจ้าของรถเขาก็สั่งให้เปลี่ยนนะครับ เวลาเปิดฝากระโปรงเนี่ย มันไม่มีไม้ค้ำฝากระโปรงเหล็กค้ำนะครับ มันใช้โช้คเป็นตัวดัน ถ้าโช้คเนี่ยมันเสื่อมนะครับ แรงดันแก๊สมันหาย แรงดันแก๊สมันรั่วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ยอมถีบไม่ยอมดันฝาไว้นะครับ มันก็ต้องหาเหล็กมาค้ำ อันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ตอนมาไม่มีน้ำยาหม้อน้ำนะครับ เติมน้ำเปล่ามาเนาะ หม้อน้ำยังไม่ตันนะครับ น้ำหม้อน้ำก็ยังไม่แดงยังไม่ขุ่น แต่ว่าเริ่มเป็นสีแดงๆละ แต่ว่ายังไม่ได้แดงแจ๋อะไรขนาดนั้นนะครับ แค่เริ่มๆนะครับ ก็จัดการเติมน้ำยาหล่อเย็นนะครับ น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหม้อน้ำแบบเข้มข้นนะครับสำหรับเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล อันนี้เป็นยี่ห้อคัตตอนนะครับ ที่ผมใส่ให้เนาะ คันนี้ก็จัดการเสร็จให้เรียบร้อยละนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเย็นหนาวดีละ ความร้อนก็ไม่ขึ้นนะครับ ความร้อนก็ปกติดี เดี๋ยวต้องให้ลูกค้าไปทดลองใช้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเคครับผม